สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ นี่ครับสำหรับท่านมือใหม่นะครับ ท่านที่เริ่มเลี้ยงนะครับ เลี้ยงในระบบปิดนะครับ ก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ นอกจากข้าวนะครับ ก็คือหญ้า หลังจากให้ข้าวนะครับ หรืออาหารว่างเขา คิดง่ายๆเป็นอาหารว่างอาหารเสริมนะครับ พวกวิตามินแบบนี้นะครับ ตัวเมียก็จะไข่ดี ไข่ดกนะครับ เปลือกไข่สวยนะครับ แล้วก็เสริมพวกน้ำขนด้วยนะครับ ความเงางามนะครับ แล้วก็ถ้าว่างๆก็จะเป็นพวกหินกรวดนะครับ เปลือกหอยแบบนี้นะครับ สำหรับแม่ไก่นะครับ แล้วก็หญ้าพวกนี้สำคัญเลยนะครับ จะข้าวอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ นี่ครับ สำหรับที่เลี้ยงแบบระบบปิดนะครับ ตัวนี้สำคัญมากนะครับ มือใหม่นะครับที่สนใจหรือว่าเริ่มเลี้ยงนะครับ อันนี้ไม่ควรมองข้ามนะครับ ส่วนที่มือเก่าแล้วนะครับ ท่านเซียนแล้วก็เลื่อนผ่านได้นะครับ ขอบคุณมากครับ ฝากติดตามด้วยครับ